พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม อัญเชิญพวงมาลาหลวงวางหน้าหีบศพ อาสาสมัครทหารพรานที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ขนส่งจังหวัดตรังมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการที่ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนน ติดตามรายละเอียดของข่าวได้จากณัฐนนท์สิทธิชัย และวันวิสาเฟื่องธุระในข่าวตรังยามบ่าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวตรังยามบ่ายค่ะ วันนี้วันอังคารที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้พบกับคุณณัฐนนท์สิทธิชัย และดิฉันวันวิสาเฟื่องธุระค่ะ
ค่ะก็ขอสวัสดีคุณวริษาด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็มีข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในจังหวัดตรังหลายเหตุการณ์ด้วยกันค่ะ
ค่ะ เริ่มต้นด้วยข่าวแรกวันนี้ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม อัญเชิญพวงมาลาหลวงวางหน้าหีบศพ อาสาสมัครทหารพรานที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายสายันอินทรภักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นผู้แทนประกอบพิธีอัญเชิญพวงมาลาหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ วางพวงมาลาหลวงหน้าหีบศพอาสาสมัครทหารพรานศักดิ์ชัยปั้นทอง ณ วัดช่องเปี่ยมราช หมู่ที่ หก ตำบลช่อง อำเภอนายง จังหวัดตรัง ซึ่งเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่บริเวณบ้านไอกรอส หมู่ที่ หก ตำบลจะแนะ อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา ทั้งนี้ทางญาติได้นำศพอาสาสมัครทหารพรานศักดิ์ชัยปั้นทอง กลับมาบำเพ็ญกุศลณภูมิลำเนาจังหวัดตรัง โดยกำหนดมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันเสาร์ที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ ณ วัดช่องเปี่ยมราช ซึ่งการได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานพวงมาลาหลวง และพวงมาลาพระราชทานครั้งนี้ ได้นำความปลาบปลื้มมาสู่ครอบครัวของอาสาสมัครทหารพรานศักดิ์ชัยปั้นทองเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะก็ขอแสดงความเสียใจมายังวีรบุรุษท่านนี้ด้วยนะคะที่ได้เสียสละเพื่อชาติเพื่อประเทศนะคะซึ่งก็จะมีงาน
ค่ะ พระราชทานเพลิงศพนะคะในวันที่
เพลิงศพนะคะ
สิบเก้า มีนาคมนี้ค่ะ
ค่ะที่วัดช่องเปี่ยมราชนะคะไปติดตามกันที่ที่ที่เรื่องของศูนย์ดำรงธรรมบ้างค่ะโดยการปฏิบัติงานของศูนย์ดำรงธรรมของกระทรวงมหาดไทยนะคะในช่วงหนึ่งปีเจ็ดเดือนที่ผ่านมาก็มีประชาชนเข้ารับบริการมากกว่าสองล้านหกแสนเรื่องค่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นการบริการแบบเบ็ดเสร็จค่ะ
ค่ะ
นายชยพล ทิติศักดิ์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะโฆษกกระทรวงมหาดไทยได้เปิดเผยผลการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รวม หนึ่ง ปี เจ็ด เดือน มีประชาชนเข้ารับบริการกว่า สองล้านหกแสน เรื่องค่ะ ซึ่งดำเนินการแล้วเสร็จ สองล้านห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เรื่อง คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดเก้าสี่ มากสุดเป็นงานเกี่ยวกับบริการเบ็ดเสร็จ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดสิบสาม เรื่อง รองลงมาเป็นงานบริการข้อมูลข่าวสาร สามแสนหกหมื่นแปดพันยี่สิบ เรื่อง และบริการให้คำปรึกษา ได้แก่คำปรึกษาเกี่ยวกับคดีความ หนี้นอกระบบ ปัญหาครอบครัว การประกอบอาชีพ การลงทุน เอส เอ็ม อี และการประกอบธุรกิจต่างๆ จำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เรื่องโดยที่ผ่านมานะคะ ศูนย์ดำรงธรรมสามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนได้เป็นผลสำเร็จหลายเรื่อง อาทิ การแก้ไขปัญหาหนี้สินนอกระบบของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสุรินทร์ การช่วยเหลือเรื่องที่อยู่อาศัยของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในกรณีที่ผู้ร้องทุกข์ได้ขอพระราชทานความช่วยเหลือ เนื่องจากสามีป่วยเป็นมะเร็งและปลูกบ้านอยู่อาศัยในที่ดินสาธารณะต่อมาถูกขับไล่ให้ออกจากที่ดิน ศูนย์ดำรงธรรมได้ประสานแจ้งศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พิจารณาให้ความช่วยเหลือตามแนวทางประชารัฐ และเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ส่งมอบบ้านรวมน้ำใจให้กับผู้ร้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โฆษกกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวเพิ่มเติมว่าปัจจุบันประชาชนที่มาใช้บริการของศูนย์ดำรงธรรมได้รับความสะดวกรวดเร็ว มีความพึงพอใจและสนใจมาใช้บริการเพิ่มมากขึ้น และกระทรวงมหาดไทยได้เพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการทุกระดับ เน้นการปฏิบัติงานเชิงรุก ร่วมกับกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดและภาคส่วนต่างๆ แก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน รวมทั้งมีการพัฒนาบุคลากร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการประชาชนให้ครอบคลุมทุกด้าน รวมทั้งแบ่งกลุ่มฝึกทดสอบการรับเรื่องร้องทุกข์ผ่านระบบแอปพลิเคชันสปอน ตลอดจนเทคโนโลยีต่างๆที่จะเข้ามาช่วยให้การพัฒนางานบริการ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้อย่างสะดวกรวดเร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ก็จังหวัดตรังท่านผู้ชมก็สามารถที่จะไปขอความช่วยเหลือได้นะคะ
ค่ะ
ที่ศูนย์ดำรงธรรมซึ่งก็อยู่ที่ชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดตรังหลังใหม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะต่อกันด้วยเรื่องของการยกระดับสินค้า โอท็อป นะคะ ซึ่งสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ได้เปิดงานสัมมนายกระดับ โอท็อป ด้วยวทน นะคะ หรือ เอส ที ไอ for โอ ท็อป Upgrade จังหวัดตรังค่ะ ที่โรงแรมธรรมรินทนา อำเภอเมืองจังหวัดตรัง นางสาวสวนีมุสีแดง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นประธานในพิธีเปิดงาน ยกระดับ โอท็อป ด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม หรือ เอส ที ไอ for โอ ท็อป Upgrade จังหวัดตรัง โดยมีนายนิพันธ์สิริธร รองผู้ว่าจังหวัดตรังกล่าวต้อนรับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือ วช สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย และหน่วยงานต่างๆ ภายใต้สังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ตลอดจนภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ได้ตระหนักและเล็งเห็นถึงความสำคัญในการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ไปใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพของสินค้าและบริการของผู้ประกอบการ โอท็อป ผ่านการดำเนินงานโครงการคูปองวิทย์เพื่อ โอท็อป หรือ เอส ที ไอ for โอ ท็อป Upgrade โดยจัดให้มีการส่งเสริมพัฒนาให้ผู้ประกอบการ โอท็อป มีแนวทางในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในด้านต่างๆ ให้มีคุณภาพ จนสามารถเพิ่มผลผลิตรายได้ และยกระดับคุณค่าคุณภาพของสินค้าด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ตลอดจนพร้อมให้บริการให้คำปรึกษาการรับรอง ระบบคุณภาพสินค้าในระดับเบื้องต้นสำหรับผู้ประกอบการ โอท็อป ที่กำลังจะเติบโตขึ้นในอนาคต แต่อย่างไรก็ตามค่ะ การสัมมนาในวันนี้เป็นการบูรณาการหรือการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานภายใต้กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กับหน่วยงานต่างๆในจังหวัดตรัง ในการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และนวัตกรรมจากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด อันจะก่อให้เกิดการพัฒนาในด้านเศรษฐกิจและสังคมของจังหวัดอย่างยั่งยืนตลอดไป
ค่ะก็ถือเป็นความก้าวหน้านะคะในการที่จะนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆมาใช้ในสินค้า โอท็อป ซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่พัฒนาและก็เพิ่มมูลค่าเพิ่มรายได้ให้กับผู้ผลิตการ
ใช่ค่ะ
โอท็อป ด้วยค่ะช่วงนี้ก็พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ASEAN Community. ASEAN member countries have agreed that the main part of the ASEAN community is its people. People are therefore to be the central focus. ASEAN Political and Security Community. In terms of politics and security, ASEAN promotes democracy, the principle of law, and good governance that protects fundamental human rights and freedoms accordingly. In terms of the economy, ASEAN gives priority to every section in society. For example, it promotes small and medium-sized enterprises, S M Es, and supports more public-private partnerships. A study of the social effects of the expansion of the Association of Southeast Asian Nations. Three issues are one. Problem of laborers' migration, two. Problem of ensuring security against new forms of crime, and three. Problem of providing social welfare wherever needed. One vision, one identity, one community.
หน้าที่ข้าราชการทำหน้าที่เพื่อชาติ ข้าราชการยุคใหม่โปร่งใสใส่ใจประเทศ ไม่รับของกำนัลไม่รับทรัพย์ไม่มีประโยชน์ซ่อนเร้น
ความมักง่ายของคนบางคน ทำให้บ้านเมืองสกปรก ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย การทิ้งขยะไม่เป็นที่ เป็นการสร้างสิ่งสกปรกแก่ชุมชน และอาจแพร่เชื้อโรคติดต่อต่างๆ ไปยังผู้คนที่อยู่รอบข้าง สร้างจิตสำนึกในวันนี้ ทิ้งขยะลงถังให้เป็นที่ เพิ่มสง่าราศีแก่บ้านเมืองของเรา ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
เพราะการทุจริตคอร์รัปชันคือสิ่งบั่นทอนความก้าวหน้าของประเทศ หยุดการทุจริต ร่วมมือกันสร้างประเทศไทยให้ใสสะอาด ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ภัยจากธรรมชาติ ภัยจากน้ำมือมนุษย์ เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แต่เราก็สามารถบรรเทาและป้องกันได้ เพียงช่วยกันระวังป้องกัน พบเหตุผิดปกติแจ้งสายด่วนปภหนึ่งเจ็ดแปดสี่ ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
วิธีการประหยัดน้ำ เราสามารถทำได้ง่ายๆกับสิ่งรอบตัวประจำวันนะคะ การอาบน้ำ การใช้ฝักบัวจะสิ้นเปลืองน้ำน้อยที่สุด รูฝักบัวยิ่งเล็กยิ่งประหยัดน้ำ และหากใช้อ่างเก็บน้ำจะใช้น้ำมากกว่าถึงสิบเท่า การโกนหนวด ควรโกนหนวดแล้วใช้กระดาษเช็ดก่อน ล้างมีดโกนหนวดด้วยการจุ่มน้ำลงในแก้ว จะประหยัดกว่าล้างโดยตรงจากก๊อกค่ะ การแปรงฟัน การใช้น้ำบ้วนปากและแปรงฟันโดยใช้แก้ว จะใช้น้ำเพียงครึ่งลิตรจนถึงหนึ่งลิตร การปล่อยน้ำให้ไหลจากก๊อกตลอดการแปรงฟัน จะใช้น้ำมากกว่าถึงสามสิบเท่า ชักโครก การใช้ชักโครกจะใช้น้ำ แปดถึงสิบสอง ลิตร เพื่อเป็นการประหยัดควรใช้ถุงบรรจุน้ำมาใส่ในโถน้ำ เพื่อให้น้ำไหลเข้าโถน้อยลง โถส้วมแบบตักราดจะสิ้นเปลืองน้ำน้อยกว่าแบบชักโครกหลายเท่า และควรติดตั้งโถปัสสาวะและชักโครกแยกออกจากกัน เรื่องง่ายๆของการประหยัดน้ำที่ไม่ควรมองข้าม มาช่วยกันนะคะ เพื่อมีน้ำไว้ให้เราได้ใช้ตลอดไป ก็ถือว่าเป็นเรื่องง่ายๆใกล้ตัวนะคะคุณมณิสาสำหรับเรื่องของการช่วยกันประหยัดน้ำในช่วงหน้าแล้งนี้นะคะโดยเฉพาะช่วงหน้าแล้งนี้นะคะท่านเจ้าหน้าที่ทหารของของรสิบห้าพันสี่ค่ายพระยารัตนานุประดิษฐ์ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมแล้วค่ะด้วยการตรวจความพร้อมรถบรรทุกน้ำอุปโภคบริโภคเพื่อเตรียมการให้ความช่วยเหลือประชาชนในช่วงหน้าแล้งนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่กองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่สิบห้าค่ายพระยารัศดานุประดิษฐ์อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังพันเอกเอกคงรัตนบุรีผู้บังคับกองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่สิบห้าค่ายพระยารัศดานุประดิษฐ์อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังได้ทำการตรวจเช็คอุปกรณ์และรถบรรทุกน้ำอุปโภคบริโภคในการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้งเพื่อที่จะสามารถปฏิบัติงานได้ทันทีหากได้รับการร้องขอความช่วยเหลือจากประชาชนผู้ที่ประสบภัยแล้งในการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคทั้งนี้นะคะเรา สิบห้าพันสี่ ค่ายพระยารัศดานุประดิษฐ์ได้จัดเตรียมรถบรรทุกน้ำอุปโภคบริโภคขนาด หกพัน ลิตรจำนวน หนึ่ง คัน ขนาด สี่พัน ลิตรโดยได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลลำพูราองค์การบริหารส่วนตำบลปากแจ่มเทศบาลตำบลลำพูราอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังพร้อมกับกำลังพลที่จะออกไปให้ความช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากปัญหาภัยแล้งซึ่งเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ให้หน่วยทหารทุกจังหวัดออกให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ที่ประสบภัยในทุกรูปแบบดังนั้นนะคะหากประชาชนหรือหน่วยงานเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือขอให้แจ้งมาที่กองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่สิบห้าค่ายพระยารัศดานุประดิษฐ์อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังหรือที่โทรมาที่หมายเลข ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง แปด สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม ทั้งนี้นะคะผู้ที่แจ้งขอความช่วยเหลือก็รบกวนแจ้งสถานที่ให้ชัดเจนนะคะเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้เข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างทันท่วงทีค่ะ
ค่ะก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะของรสิบห้าพันสี่ค่ะที่จะได้ออกช่วยเหลือราษฎรนะคะที่ประสบปัญหาภัยแล้งค่ะ
พันสี่ใช่ค่ะ ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะภาวะภัยแล้งก็เริ่มเกิดขึ้นในหลายพื้นที่แล้วนะคะย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคก็สามารถโทรไปได้นะคะที่หมายเลข
ค่ะ
ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง แปด สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม ค่ะ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง แปด สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม นะคะและก็รบกวนแจ้งชื่อแล้วก็ที่ต้องการที่อยู่ให้ชัดเจนด้วยนะคะเพื่อความสะดวกของเจ้าหน้าที่ค่ะ
ค่ะ ค่ะต่อเรื่องของขนส่งจังหวัดตรังค่ะมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนน สำนักงานขนส่งจังหวัดตรังมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายชยุทธสุขมิ่งขนส่งจังหวัดตรังเป็นประธานในการมอบณสำนักงานขนส่งจังหวัดตรังอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังซึ่งสำนักงานขนส่งจังหวัดตรังได้รับการจัดสรรค่าเงินค่าช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนซึ่งเป็นเงินที่ได้รับจากการประมูลทะเบียนรถเลขสวยเป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนได้นำไปได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันให้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในการประกอบอาชีพได้เหมือนคนปกติทั่วไป ไม่เป็นภาระทางสังคม ซึ่งเป็นการช่วยเหลือและสร้างขวัญกำลังใจให้ผู้พิการที่ด้อยโอกาสได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งมีผู้พิการที่ได้รับการพิจารณาจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกจำนวน ยี่สิบสอง ราย แยกเป็นรถนั่งไฟฟ้าพร้อมเบาะรองนั่งป้องกันแผลกดทับจำนวน หนึ่ง ราย รถนั่งคนพิการพร้อมเบาะรองนั่งป้องกันแผลกดทับจำนวน ห้า ราย อุปกรณ์ขาเทียมจำนวน สิบเอ็ด ราย อุปกรณ์แขนเทียมจำนวน หนึ่ง ราย และที่นอนสามไกลพร้อมที่นอนลมป้องกันแผลกดทับจำนวน สี่ ราย ด้านนายกฤษฤศักดิ์อุโคสกุล ขออภัยค่ะ อุโคสกรูนะคะ ผู้ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนน ได้ฝากไปถึงผู้ที่ใช้รถใช้ถนน ควรคำนึงถึงความปลอดภัย ขับรถอย่างมีวินัย ถูกต้องตามกฎจราจร จะได้ช่วยการลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนได้ ทั้งนี้ค่ะ ปัญหาอุบัติเหตุจากการใช้รถใช้ถนน เป็นปัญหาสำคัญของทุกประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทย ที่มีอัตราผู้เสียชีวิตจากการเกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงเป็นอันดับ สาม ของโลก และอันดับหนึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
ค่ะพูดถึงเรื่องของการขับขี่บนท้องถนนนะคะก็ต้องใช้วิจารณญาณใช้จิตสำนึกโดยเฉพาะเรื่องของมารยาทจราจรนะคะปัจจุบันนี้ถ้าเราทุกคนร่วมกันปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดก็จะลดปัญหาไปได้พอสมควรทีเดียว
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะและก็เรื่องของการมีน้ำใจบนท้องถนนด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ต้องตักเตือนแล้วก็ระมัดระวังกันเป็นประจำนะคะเพื่อลดปัญหาอุบัติเหตุด้วยค่ะไปกันถึงเรื่องของการเตือนด้วยค่ะโดยคุณตำรวจนะคะได้มาเตือนผู้ใช้งานสื่อออนไลน์ทุกชนิดค่ะว่าให้โพสต์ก่อนคิดนะคะพร้อมกับแนะนำว่าให้ใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะและก็เพื่อการเป็นประโยชน์ต่อสังคมด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
พันตำรวจเอกโอฬารสุขเกษมผู้กำกับการสามกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทนะคะได้กล่าวในรายการเดินหน้าประเทศไทยตอนโพสต์ต้องคิดคลิกเสี่ยงคุกค่ะถึงสถานการณ์การใช้งานคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันว่ามีกรณีความผิดเกี่ยวกับการใช้งานส่วนใหญ่มาจากการไม่ได้ใช้วิจารณญาณหรือศึกษากฎหมายเกี่ยวกับการใช้งานอย่างจริงจังจึงทำให้เกิดความผิดต่างๆซึ่งการทำความผิดนะคะถือเป็น เป็นเจตนาการทำความผิดตามกฎหมายรวมถึงการเผยแพร่ต่อในข้อความที่เป็นข้อมูลอันเป็นเท็จผ่านสื่อทุกประเภทรวมทั้งสื่อออนไลน์ค่ะมีความผิดทางกฎหมายเช่นกันโดยมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน
ค่ะ
หนึ่งแสน บาทขณะที่การกดถูกใจซึ่งแสดงถึงความชอบเห็นด้วยในข้อมูลที่เป็นเท็จนั้นถือว่าเข้าข่ายความผิดทางกฎหมายเช่นเดียวกันซึ่งจำเป็นต้องนำสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อสืบสวนสอบสวนอย่างไรก็ตามค่ะทุกกรณีต้องมีหลักฐานการกระทำความผิดจะไม่มีการจับกุมโดยไม่มีหลักฐานอย่างแน่นอนขณะที่ข้ออ้างว่าการรู้เท่าไม่ถึงการนั้นไม่สามารถใช้เป็นข้ออ้างได้ซึ่งเป็นเรื่องของบุคคลที่จะต้องเรียนรู้และทราบในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายต่างๆจึงจำเป็นจะต้องมีวิจารณญาณในการใช้งานตระหนักรู้ความว่าเป็นข้อมูลจริงหรือไม่จริงอยู่เสมอก่อนที่จะดำเนินการใดๆเกี่ยวกับข้อมูลนั้นๆนะคะ สำหรับ สิบ พฤติกรรมที่ประชาชนมักทำผิดเสี่ยงต่อการถูกลงโทษทางกฎหมายมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง อัปโหลดรูปลามกอนาจาร สอง ตั้งตัวเป็นเจ้ากรมข่าวลือ สาม ใช้ความสามารถในทางที่ผิดตัดต่อไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอแล้วนำมาเผยแพร่ทำให้เกิดความเสียหาย สี่ แอบเซฟขโมยข้อมูลของบุคคลอื่นเพื่อประโยชน์ของตนเอง ถ้าหากพบนะคะจะดำเนินคดีข้อหาลักทรัพย์รวมทั้งความผิดตามกฎหมายลิขสิทธิ์และพรบคอมพิวเตอร์ ห้า ใส่ร้ายป้ายสีบุคคลอื่นโดยการใช้เทคโนโลยี หก ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลการแอบเอา ไอ ดี หรือพาสเวิร์ดผู้อื่นไปใช้ เจ็ด การแก้ไขหรือลบไฟล์งานของบุคคลอื่นทำให้เกิดความเสียหาย แปด การส่งอีเมลลูกโซ่ เก้า การตั้งสำนักข่าวเป็นของตัวเองอาทิใน ไลน์ เฟซบุ๊ก Twitter เป็นขอกดแชร์ไว้ก่อนโดยไม่มีการเช็คข้อเท็จจริง สิบ การโพสต์ข้อความใดๆที่เป็นการหมิ่นเบื้องสูงหรือทำเว็บไซต์หมิ่นสถาบันมีผลกระทบต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักรถือเป็นความผิดร้ายแรงทั้งกฎหมายอาญาและพรบคอมพิวเตอร์ทั้งนี้นะคะสำหรับการใช้การสื่อสารผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ก็อยู่ภายใต้กฎข้อบังคับตามกฎหมายเช่นกันค่ะหากพบมีการทำความผิดในการใช้คอมพิวเตอร์การเผยแพร่ข้อมูลทางสื่อออนไลน์สื่อสังคมต่างๆก็สามารถแจ้งข้อมูลหรือติดต่อรวมถึงศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ซี เอส ดี ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่ต้องตระหนักรู้นะคะเกี่ยวกับกฎหมายต่างๆการใช้วิจารณญาณในการใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างถูกต้องด้วยนะคะเพื่อเป็นการป้องกันและก็ป้องปรามด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งทุกวันนี้นะคะ ในเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กก็
ค่ะ
กลายเป็นกิจวัตรประจำวันของพวกเราไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับกฎหมายข้อค่อนข้างจะสูงพอสมควรทีเดียวนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต่อด้วยเรื่องของบุหรี่กันบ้างค่ะ มูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ เสนอกระทรวงสาธารณสุขค่ะ กำหนดเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายควบคุมยาสูบ แต่ละจังหวัดให้ชัดเจน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพกฎหมายห้ามสูบบุหรี่ในที่สาธารณะค่ะ สคลินิกศาสตราจารย์คลินิก แพทย์หญิงมุกดาหวังวีระวงศ์สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี เปิดเผยรายงานการวิจัยจากฮ่องกง ที่พบว่ากฎหมายห้ามสูบบุหรี่ในพื้นที่สาธารณะทุกที่ลดจำนวนเด็กป่วยที่ต้องเข้าอยู่โรงพยาบาลด้วยโรคติดต่อในปอดนะคะ ได้กว่า หนึ่งหมื่นสามพัน รายในเวลา หก ปีงานวิจัยดังกล่าวค่ะ ลงพิมพ์ในวารสาร Tobacco Control โดยการวิเคราะห์เวชระเบียนผู้ป่วยเด็ก เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ราย ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ที่อยู่โรงพยาบาลด้วยโรคติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนล่างในปอด ระหว่างเดือนมกราคมปี สองพันสี่ นะคะ ถึงธันวาคมปี สองพันสิบสอง โดยรัฐบาลฮ่องกงได้ขยายพื้นที่ห้ามสูบบุหรี่ให้ครอบคลุมสถานที่สาธารณะทุกที่ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด พบว่าสถิติเด็กที่ต้องเข้าอยู่ในโรงพยาบาลด้วยโรคติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนล่างลดลงร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดสี่ ในปีแรก และลดลงโดยโดยเฉลี่ยค่ะร้อยละ สิบสามจุดเก้า ต่อปีใน หก ปีแรกของการบังคับใช้กฎหมายใหม่ ด้านศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธกกิจ เลขาธิการมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ กล่าวถึงกรณีเดียวกันว่าฮ่องกงได้เพิ่มค่าปรับผู้ที่ฝ่าฝืนสูบบุหรี่ในสถานที่สาธารณะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญฮ่องกง และได้ออกกฎหมายตั้งหน่วยงานที่มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายห้ามสูบบุหรี่เป็นการเฉพาะ ซึ่งมาตรการควบคุมยาสูบที่เข้มงวดทำให้ฮ่องกงมีอัตราการสูบบุหรี่ต่ำที่สุดในเอเชีย โดยอัตราการสูบบุหรี่อยู่ที่ร้อยละสิบสอง เปรียบเทียบกับประเทศไทยที่มีอัตราการสูบบุหรี่ถึงร้อยละยี่สิบ ทั้งนี้ค่ะกระทรวงสาธารณสุขไทยได้มีการปรับปรุงกฎหมายห้ามสูบบุหรี่ในสถานที่สาธารณะให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายที่รับผิดชอบอย่างจริงจัง ทำให้ประเทศไทยไม่ได้รับประโยชน์จากการจากกฎหมายห้ามสูบบุหรี่เท่าที่ควร จึงขอเสนอให้กระทรวงสาธารณสุขกำหนดเจ้าหน้าที่เพื่อบังคับใช้กฎหมายควบคุมยาสูบในแต่ละจังหวัดให้ชัดเจนค่ะ
ก็เป็นเรื่องของการเคารพสิทธิผู้อื่นด้วยนะคะในสังคมกับการสูบบุหรี่ที่สาธารณะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับร้านค้าหรือว่าสวนสาธารณะด้วย
ใช่ค่ะซึ่งผลของภัยควันบุหรี่เนี่ยค่ะก็ส่งผลต่อสุขภาพไม่ใช่เฉพาะทั้งคนผู้สูบเองแต่คนรอบข้างนะคะก็จะได้รับควันพิษไปด้วยซึ่งสารพิษนี้นะคะถ้าอยู่ในอากาศค่ะคุณ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ณัฐนนท์ค่ะ
ณัฐนนท์คะ ก็จะมีผล แปดถึงห้าสิบสอง เท่าเลยนะคะ
เยอะพอสมควรนะคะซึ่งก็ต้องเคารพสิทธิคนอื่นด้วยนะคะค่ะช่วงนี้ก็ไป
เยอะมากค่ะ ใช่ค่ะ ไปพบกับหนูเตยนะคะในช่วงของทีวีบริการค่ะ วันนี้จะมีข่าวสารอะไรมานำเสนอติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ทีวีบริการวันนี้หนูเตยมีข่าวสารดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ เทศบาลเมืองกันตังจังหวัดตรังมีความประสงค์จะสอบราคาจ้างก่อสร้างเสาไฟประติมากรรมเพื่อเชื่อมระหว่างถนนตรังคภูมิถึงถนนหลังวัดจำนวน สิบแปด ต้น ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ฝ่ายพัสดุและทรัพย์สิน กองคลัง สำนักงานเทศบาลเมืองกันตัง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง ห้า สอง เก้า เจ็ด สี่ ในวันและเวลาราชการค่ะ สำนักประชาสัมพันธ์เขต หก กรมประชาสัมพันธ์ รับสมัครบุคคล เพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไปในตำแหน่งนายช่างไฟฟ้า สังกัด สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสุไหงโกลก ในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้ประสงค์จะสมัครสอบขอและยื่นใบสมัครได้ด้วยตนเองที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต หก ฝ่ายบริหารทั่วไปชั้น สอง เลขที่ สี่สิบ ถนนนิพัฒน์สงเคราะห์ หนึ่ง ตำบลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สาม หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ ในวันและเวลาราชการค่ะ สำนักงานจัดหางานจังหวัดตรังร่วมกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาโปลีเทคนิคตรัง และบริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชน จัดทำโครงการ สาม ม มีงาน มีเงิน มีวุฒิการศึกษา หลักสูตรธุรกิจค้าปลีกร้านสะดวกซื้อ โดยรับสมัครผู้ที่จบม สาม หรือเทียบเท่าเรียน สาม ปี จบแล้วได้รับวุฒิการศึกษาระดับ ปวช ผู้ที่จบ ปวช ม หก หรือเทียบเท่า เรียน สอง ปีจบแล้วได้รับวุฒิการศึกษาระดับ ปวส เมื่อเรียนจบหลักสูตรรับประกันการมีงานทำ รับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาโปลีเทคนิคตรัง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง สอง ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง รับจำนวนจำกัด แปดสิบ คน ผู้ชมสามารถส่งข่าวสารมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นนี้นะคะ สำหรับวันนี้ทีวีบริการกับน้องหนูเตยต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะน้องหนูเตยค่ะไปติดตามเรื่องของราคาสินค้าเกษตรกันค่ะวันนี้นะคะราคายางพาราค่ะยางแผ่นดิบนะคะวันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์ค่ะยางแผ่นรมควันชั้นสามนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ค่ะน้ำยางสดนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ค่ะส่วนราคาปาล์มน้ำมันนะคะผลปาล์มทลายอยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทสี่สิบสตางค์ค่ะจนถึงสี่บาทเก้าสิบสตางค์ค่ะ
ต่อด้วยพยากรณ์อากาศค่ะจากสถานีอุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก จังหวัดตรังค่ะมีเมฆบางส่วนกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร วันนี้อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียส วันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส วันนี้ค่ะดวงอาทิตย์จะตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสามนาที และวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์จะขึ้นเวลา หกนาฬิกายี่สิบแปดนาทีค่ะ
ค่ะด้วยภาวะอุณหภูมิอากาศที่ค่อนข้างจะสูงนะคะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพกันด้วยโดยเฉพาะผู้สูงอายุแล้วก็เด็กเล็กด้วยนะคะอันนี้เนื่องจากว่าค่อนข้างที่จะสามสิบแปดองศาเซลเซียสค่อนข้างสูงนะคะค่ะแล้วนี้นะคะเราทั้งสองคนก็ต้องลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในการปฏิบัติงานเราอาจได้